สวัสดีฮะตอนนี้เราอยู่กันที่พัก
บอกเลยว่าบรรยากาศโคตรฟินนะครับน้อง
ภูไฮตากนะครับอำเภอภูเรือนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูจ้า
ๆว่างๆก็มาเที่ยวกันนะ ใครไม่ว่างก็ไม่ต้องมา เอาที่ว่างอ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ
เอ๊ะถ่ายแม่ดิดูแม่ซะก่อนว่าหนาวไหม
ดูดูยังไม่เช้าเนี่ยนี่ขนาดเย็นๆนะเนี่ย
ถ่ายข้างบน
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว
ขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ที่พักให้ชม ไปตามกันไปเลย นี่ที่พัก ไปไปตามกันมา นี่ ดู ระเบียงหน้าบ้าน ข้างบนดาดฟ้า นี่ทางเข้า ห้องน้ำ มาเดี๋ยวผมพาไปดู เปิดเข้ามา แล้วเจอขวามือคือคุณแม่ กับคุณจอย นี่คุณแม่ของผม
เยี่ยม
ดีไหมที่เนี่ย
ดีมากเลยค่ะ
มีโปรโมชั่นลดให้หน่อยได้ไหม <laughs> เหลือสักสองพันห้า
โปรโมชั่นลดไม่ได้
นี่ทำอะไรกันอยู่ ดูดู
จอยบอกดิ
แกะกุ้ง
ทำเหมือนบ้านตัวเองเลยค่ะ
ทำเหมือนบ้านตัวเองเนี่ยนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ครัวทำกับข้าว
ชั้นล่างชั้นล่างบอก
ชั้นล่างชั้นล่างจะเป็นที่นอนที่นอนนี่โซฟา นี่ที่จิบกาแฟ
ห้องน้ำ
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำครับผม
ขึ้นไปชั้นสองโอ้ยห้องน้ำอ๋อ
เดิน ห้องน้ำมีอ่างกุชชี่เบลปะเนี่ย ดู อาบน้ำไปมองดาวไป เอาเรื่องจัดมา ข้างหลังเป็นเขาข้างหน้าเป็นหน้าผา มาแล้วก็ไปกันต่อ เรียวๆเลยเราลงเรียวๆ เดินขึ้นชั้นสองเลย นี่อุ้ยเกือบหัวทิ่ม นี่ชั้นสอง ชั้นสองเป็นไงไปดู เดินบันไดเดินขึ้นมา เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา เปิดขึ้นไป ปั๊บแม่ นอนได้สองเตียง นี่นอนดูดาว ได้ ดูวิว วิวหลักล้าน ราคาหลักพัน คุณยังไม่มาอีกเหรอ นี่ ไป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  มีเด็กแว้นด้วยในเนี้ย นี่ก็จะเป็น นอนดูดาว สรุปไหมเขาเรียกว่าอะไร ข้างหลังเป็นเขาเป็นป่าไปอ่ะ อันนี้ก็ ตู้เสื้อผ้า โอเค เอาเป็นว่ารีวิวไว้เท่านี้ใครอยากรู้ ใครอยากมา บอกเลยว่าโคตรดีที่พักเยอะ ราคาหลักพัน เจอกัน อี พี หน้า ขอรีวิวเพียงเท่านี้ อ่าอีกหน่อยนึงหน่อยนึง แม่จะไม่ออกกันได้ไงนี่ ระเบียงระเบียงชมดาว ว้าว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 เห็นไหม ระเบียงชมดาว บรรยากาศรอบๆตัว ดูฝั่งนี้มั้ง เดี๋ยวจะน้อยหน้ากันไม่ได้ฝั่งนี้อะ ดูหมอก ขนาดไม่เช้าเนี่ย อ่ะ เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ก็เท่านี้เนี่ย บ๊ายบายจุ๊บ ไม่นอนไม่นอน ไม่ได้เดี๋ยวครับอืมอืม นี่นี่เปิดเลย เราจริง แม่ แม่ แม่เดี๋ยว ไม่ใช่ครับน้อง มาเด้อ เบาสิคุณแม่ อ่า โอ้โห ได้เรื่องอะครับ บรรยากาศดีดี ชน
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย